สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดีเอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยได้อเพียงเด้อ ตอนนี้เฮากำลังสิเตรียมพาสนีเข้าโคกกับแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย ไปกับแม่ใหญ่จื้นกับป้าสนีเนาะพี่น้อง ไปไป เบิ่งน้องเด้อกี้เอ้ย มา อู้ ไปแล้วพี่น้อง พาให้น้องอาเนยอยู่กับน้องตาลเนาะ กับพ่อกับแม่จอยนั่นแหละ แต่พ่ออาเนยไปลงเตาเฮาก็ กำลังออกจากบ้านพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดป่าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เราลงไปโลดข้างสวนทั้งลุ่มทั้งผู้ มากับแม่ใหญ่จื้นกับป้าสนีพี่น้องเอ้ย เลาะป่าเลาะโคกคือเก่าเนาะ หาวิธีหาอยู่หากิน แม่น้องอาเนยสิขุดจิหล่อพร้อมได้แม่น้องอาเนย นี่ขุดจิหล่อพี่น้อง นี่นี่นี่ สิขุดจิหล่อพร้อม เห็นบ่ เลาะไปตั้งพู้นแล้ว อ้าว กอหน่อไม้บ่มีติ เลาะลงไปทางลุ่มๆ พู้น แคมห้อง แคมมันสวนเขานั่นเด้ ก็มีหั่นแหละ ก็สีผิวขาวเลยพี่น้องเอ้ย บ้าน มาเนี่ยก็ไกลไกลนั่น เผื่อมาหอดก็จนสวยเลย เบิ่งเบิ่ง หาหน่อไม้นำหมอกพี่น้องเอ้ย แกงแซ่บแซ่บ หมุนเราได้เฮา บ่หมุนบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย แหนงอะน้อยแหนงก็ เอาเบิดแหนงอะน้อยก็ไปปอกเอาในนั้น เอาเบิดแหนงส่ำนี้ก็บ้องแบงมันเฮาก็เอาเนาะ หน่อไม้ยามนี้ต้องเอาบ้องมันพี่น้องเอ้ย เออ หน่อนี่ ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงไผลำน่ะพี่น้อง แม่จูดลำเลยพี่น้อง มาทางพี้เด้อ หน่อไม้น้ำหมอกพี่น้องเอ้ย มันก็สิแหนงบ่ใหญ่เนาะ บางอันก็แหนงใหญ่นี่เด้ บ้อง เพราะว่าเอาน้ำบ้องมันนี่เด้ อันหนึ่งก็ พี่น้อง หน่อไม้ไล่ นี่หน่อหนึ่งกับพี่น้อง โอ้ ตัวนี้หนังหัวโพนพี่น้อง หน่อไม้ยามต้องคอยหาเนาะ แบบไม่ขึ้นเหี่ยว เฮาส่ำหนึ่งเฮาบ่เห็นเด้ ส่ำหนึ่งนะ ว้า พี่น้องเอ้ย ป่ามันเอาเนยหมุนมาเนี่ยก็โหกๆ เนาะ ลงในห้อง ลงในห้องอันนี้นะ สิบุไปทางใดเนาะบัด พี่น้อง คายหน่อไม้เข้าตาแม่อาเนยอีกเลย พอดีต้ม ต้มจ้ำแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย เนี่ยจืดมาใส่หน่อไม้แม่จืด
ฮะ
มาเบิ่งดูได้อยู่บ่
ได้สิจัง
โอ้ย นี่ฮะ คือเลาะไปทางพี่แม่เกี่ยวไปทางผู้ แม่นเบิดก้อนหน่อไม้ทางนี้
ย่านลงที่ก็เฮ้ย
บ่ลงดอก ลงก็เกี่ยวไปแทนนี่แหละ
สบายดีพี่น้อง เข้าป่าเข้าดงมา เสียงหมาเห่าทางไหน
เถียงนาเขาได้แถวนั้น
หน้าไผ
จักเด้ หน้าบ้านน้องควงบ่ ไปเลาะไปเรื่อยๆ ก็หน่อไม้น้อยๆ มาหักมีเด้อ ป้าสนีเด้
จักอยู่ไส
หน่อตัวนี้บักใหญ่นะพี่น้อง อ่อนๆ นี่เฮาสิหักเอาทางนี้เลย ยาวๆ เลยเนาะ แบบเฮาสิเอาบ้องมันพร้อม หน่อไม้ยามนี้เขาเอิ้นหน่อไม้น้ำหมอกเนาะ บ้อง เอาบ้องมันนำ กอน้อยๆ นี่ก็มีแม่เอ้ย หามึงโลดนี่นะนี่ หน่อไม้น้ำหมอกมันมีได้กอน้อยๆ ก็ได้ แม่น้องเอาเงินหักเอาหักเอาโลด ไม่ได้ซ้อเลยจ้า อ๋อ โถโถโถ เสียงป่าเพราะได้ขี่รถวุ่นๆ นะ โอ้ นอน หาลบไปลบมายังเห็นอยู่เนาะ แม่เฮาเบิ่งบ่คักพี่น้องเอ้ย หน่อไม้นี่ก็ได้ คือหน่อไม้น้ำหมอกพี่น้องเอ้ย เป็นหน่อเป็นแหนม แม่น้องเอาเนยผาดโลดบ่ได้สอเด้อ เฮ้ยพี่น้อง แม่น้องเอาเนยก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เขาจะเอาหายแล้วบางโม่น่ะก็ได้ เขาจะมาเก็บหมากปลาย มันก็จะว่าเขาไปเก็บเอาโลดในสวนเฮาอะ บ่เฮาว่า นี่พี่น้อง แม่น้องเอาเนยก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ถือของน้อยมานำ แต่ว่าจิรอบ่ได้ เพราะโตเมื่อยหิวข้าวก็เลยบ่ได้ขุดเนาะ ปะ ไปเบิ่งของป้าสนี บ่ได้บ่ก็แม่ใหญ่จื้นนะ เลาะป่าเลาะดงอีกพี่น้องเอ้ย เลาะป่าเลาะโคกหาหน่อไม้ แต่บ่คือหากวกกวกเถอะ
ก็ได้อยู่ มันก็ได้ก็ได้
เออ คือว่าเฮามาส่อง คือว่าอะไร ส่องแล้วโลดแล้วเลียเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ใช้ป้าสนีกัน
พี่น้องเอ้ย
เถอะได้พอแกงเนาะ พอ
แม่น
เครื่องกับตาพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งของแม่ใหญ่จื้น แม่ใหญ่จื้น สามคนพี่น้องเอ้ย แล้วป้าสนีก่อนนี่ เบิ่งก่อน คือหกแต่พี่น้องเอ้ย อู้ หกเข้ามา อยากเห็นมันมืดเนาะ ก้อนนี่บ่มีว่ะ หิวข้าวแล้วพี่น้อง อึ๊บ ใช่แม่ใหญ่จื้นเด้ เอาไปมามาหอดหนทางคือเก่า <laughs> เฮ้อ พันเฮาอยากลงที่มันบ่ลงตินี่ แม่นบ่หนทางเฮาเที่ยวนี่ ข้างทางนี้ยังบ่ได้เข้าไปได้อนี่ ข้างทาง ตามทางออกมาแล้วพี่น้อง แม่ เออ เลาะไปทางนั้นแหละ หน้าตาแม่อาเนยพี่น้องเอ้ย เมื่อยหิวข้าวแหละ โอ้โห ยังว่าตอดหลัง เสียงปากเพิ่มอิ่มอิ่มได้บ่ละไม้นะบ่ เออ เอา เอา แม่กับลูกก็มาฮอดพี่ติ ใช้ลูกหลาป้า นางแก้มบุ๋มพี่น้องมาเบิ่ง ร้านน้อยนี่พี่น้อง คือเก่งถ้าลูกกระบาบกระบอกให้กินข้าวเช้าแล้วบ่หรือในใดนี่เนาะ ใช้ลูกหน่อไม้จ้ะนะ ป้า เต็มตาน้อยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ เออ สบายดีปะลุงยังลูก
สบายดีป้าลุง มาก็น้องแก้มบุ๋มเด้อ
ป้า โถ่ กระตาน้อยๆนี่เกือบเต็มเลย
โดย
ป้า หาผู้เดียวบ่นี่นะ
แม่
ของแม่จ้ะเด้
โอ้ แม่ต่างหาก
ของแม่ต่างหาก
โดย
พอป้าเลาะป้าต้องพิมพ์มาหาแม่
เดี๋ยว อันนี้ กินลูก
กินแล้วเปิดมาให้กินเลย หิวเลยเด้นี่
แป๊บนึง ผมหากี่อัน อัน
หลานสาวโออิชิมาให้กินพี่น้องเอ้ย อันนี้กับเขามาสวนหมากโมพี่น้อง หิวข้าวแห้งมาขอซื้อหมากโมนำเพิ่นเนาะในป่านี่ ซื้อ 10,000 กีบเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อไปกินนี่แหละ อยาก เห็นเฮาอยากเนาะ หมากโม นี่พี่น้องหมากนี่บักใหญ่นี่ สุกแล้วบ่ทันขวัญตายนี่ เออ
จักเลยค่ะ
ผู้อยู่ก็บกผู้ พี่น้องเอ้ย เครือมันหนักตายนะแม่เนาะ เก็บเมื่อลายแล้วบ่ลอยนี่
ไผขึ้น
เออ ขายนะวางนะคือบ่เห็น
นี่ผมก็จะทำ
เออ
กับหมู มันมีหมูเขาเนี่ย
ห่มก็กระทันเพิ่นแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรจะขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้แล้วเพิ่งเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยด้วยพี่น้องสบายดี เบิ่งผสมตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย